เรื่องนี้ทางด้านของกรมชลประทานค่ะพี่ต้นก็มีการแจ้งเหมือนกันนะแจ้งเตือนกันมาสำหรับพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยาสิบเอ็ดจังหวัดรวมกทมด้วยนะนะคะน้ำเหนือเพิ่มแล้วก็เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยแจ้งระบายน้ำแปดร้อยถึง
อา ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะ
อืม
ซึ่งผู้สื่อข่าวก็รายงานมาแหละคุณผู้ฟังว่ากรมชลประทานนะก็ออกประกาศแจ้งเตือนให้ทราบกันนะคะ
ค่ะ
แจ้งเตือนไปยังผู้ราชการจังหวัดสิบเอ็ดจังหวัดในพื้นที่ลุ่มน้ำเจ้าพระยามีจังหวัดอะไรบ้างนะอุทัยธานีชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาสุพรรณบุรีลพบุรีปทุมธานีนนทบุรีสมุทรปราการและกรุงเทพมหานครด้วยนะให้เตรียมพร้อมรับสถานการณ์แล้วก็แจ้งเตือนประชาชนที่อาศัยอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็แม่น้ำน้อยด้วยเนื่องจากว่าปริมาณน้ำที่ไหลจากพื้นที่ภาคเหนือนะคะลงมายังเขื่อนเจ้าพระยาที่อำเภอสัพยาจังหวัดชัยนาทเนี่ย
อืม
มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงคาดการณ์ค่ะว่าจะมีปริมาณน้ำทางด้านเหนือเขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะคะระหว่าง
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีค่ะและประกอบกับทางด้านของสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาตินะคะได้มีการออกประกาศเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากในช่วงของวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะจากอิทธิพลของร่องมรสุมพาดผ่านภาคเหนือของประเทศเมียนมานะคะสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวแล้วก็ประเทศลาวตอนบน
ค่ะ
เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณตอนใต้ของประเทศจีน
อื
ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะมีกำลังแรงขึ้นด้วย
ม ค่ะ ค่ะ
นะคะจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วก็ภาคใต้
ค่ะ
รวมไปถึงฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกแล้วก็ด้านตะวันตกของภาคเหนือด้วยรวมถึงภาคตะวันตกค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วจากการคาดการณ์เขาบอกว่ากรมชลประทานนะใน หนึ่งถึงสาม วันข้างหน้าก็จะมีน้ำนะคะไหลผ่านอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
อืม
หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะนี่คาดการณ์กันมาก็คาดว่าปริมาณน้ำจากลำน้ำสาขาเนี่ยก็ประมาณสามร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีซึ่ง
ค่ะ อืม
ทำให้ปริมาณน้ำนะคะที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาจะมีปริมาณระหว่าง
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะแล้วก็รับน้ำเข้าระบบชลประทานสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยในอัตราห้าร้อยลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ
ค่ะ
กรมชลประทานจึงมีความจำเป็นต้องระบายน้ำผ่านเขื่อนเจ้าพระยาในอัตราระหว่าง แปดร้อย ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะก็จะส่งผลให้ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันเนี่ยอีกประมาณ ศูนย์จุดแปดศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ เมตรนะ
อื
อยู่บริเวณไหนบ้างพื้นที่ลุ่มต่ำนอกคันกั้นน้ำค่ะบริเวณคลองผงเพงจังหวัดอ่างทองคลองบางบานพระนครศรีอยุธยาแล้วก็ในพื้นที่ริมแม่น้ำน้อยที่ตำบลหัวเวียงอำเภอเสนาตำบลลาดชิดตำบลท่าดินแดงอำเภอผักไห่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะโดยจะไม่ส่งผลกระทบต่อพื้นที่ชุมชนหากว่ามีปริมาณน้ำเหนือเพิ่มขึ้นก็จะส่งผลให้มีปริมาณน้ำเนี่ยไหลผ่านเขื่อนเจ้าพระยามากกว่า
ม ค่ะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะก็จะแจ้งให้ทราบต่อไปทางกรมชลประทานก็จะบริหารจัดการน้ำนะแล้วก็ควบคุมปริมาณการระบายน้ำเนี่ยผ่านเขื่อนเจ้าพระยาให้อยู่ในเกณฑ์อย่างเต็มศักยภาพด้วย
ค่ะ